บั้นปลายดำสนิท เมตตา รุ่งรัตน์ อยู่ในโลกมืดลำพัง บั้นปลายดำสนิทไม่เห็นในจอนานหลายปี เปิดบ้าน เมตตา รุ่งรัตน์ สามีลาจากต้องทนอยู่ในโลกมืดลำพัง เมตตา รุ่งรัตน์ เป็นบุตรสาวของบุญส่งดวงดาราศิลปินละครเวทีผู้มีชื่อเสียงในอดีตเคยรับบทกำนันในเป็ดน้อยพุทธศักราช 2511 กับชอุ่มดวงดาราเริ่มฉายแววศิลปินตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนฝึกนาฏศิลป์ไทยที่โรงเรียนเฉลิมศาสตรศึกษา จนกระทั่งจำนงรังสิกุลแห่งไทยทีวีช่องสี่บางขุนพรหมซึ่งมักสืบเสาะเยาวชนที่มีความสามารถตามโรงเรียนต่างๆที่มีวิชานาฏศิลป์ หลังมีข่าวว่า เมตตา รุ่งรัตน์ นักแสดงอาวุโสวัย 79 ซึ่งอยู่วงการบันเทิงมากว่า 60 ปี และแสดงมากว่า 500 เรื่องเผยกับรายการดังว่า ตอนนี้ป่วยอยู่ 16 โรคทุกวันนี้มีชีวิตอยู่กับบ้านกับโรงพยาบาล แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าในอดีตเมตตาไม่ได้มีผลงานแค่ในประเทศไทย แต่ยังโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศด้วย ที่ทำให้เธอได้รับฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย โดยเพจไทยมุกวีโพสต์ล่าสุด 21 กันยายน 2564 ได้ลงประวัติและผลงานของ เมตตา รุ่งรัตน์ จึงทำให้เราทราบว่าผลงานของเธอไม่ธรรมดา เพราะมีผลงานระดับอินเตอร์ถึง 3 เรื่องด้วยกัน ที่ระบุว่า เมตตา รุ่งรัตน์ ดาราตุ๊กตาทองเจ้าบทบาทของหนังไทย กระทั่งล่าสุดผู้คนในวงการบันเทิงและเหล่าบรรดาแฟนละคร ก็ต้องต่างตกใจกันทั่วหน้าเมื่อคุณป้าเมตตาออกมาขออำลาวงการบันเทิงอย่างถาวรแล้ว เนื่องจากขณะนี้ไม่สามารถมองเห็นได้อีกต่อไปจากการเป็นต้อหิน ซึ่งสาเหตุก็มาจากการถ่ายทำหนังที่ต้องโดนแสงรีเฟล็กมากมาตลอดตั้งแต่ยังสาวๆ พร้อมกับตอนนี้ป่วยเป็นโรคชราต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง เพราะสามีลาจากไปแล้วแต่ก็ยังโชคดีที่มีคนคอยดูแล สำหรับประวัติ เมตตา รุ่งรัตน์ มีชื่อจริงดาราวดีดวงดาราได้รับฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย เป็นดารานักแสดงที่มีใบหน้าสวยหวานและคมเข้ม เจ้าของรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องวัยรุ่นวัยคะนองประจำปีพุทธศักราช 2505 ด้านชีวิตสมรสแต่งงานกับพลตรีอำนวยกิจสุวรรณที่สามีลาจากไปก่อนหน้านี้ ซึ่งทั้งคู่ไม่ได้มีบุตร